ขอบใจถึงพี่น้องผู้ปันเอ็นปันแห้งอันไลถ่อม อ่า อี พี ขับตอนหนึ่งในคณะเมื่อได้มาถ่อมเอาขับตอน อี พี สองนะครับพี่น้องค่ะลาดลองลองฮัดหานไต้แหลกคือมาน นะเปิ้นว่าไต้เฮานะอันพร้อมโฮมไหลหลีนะหนึ่งลองปังต่อลองลองปังปอย เยี่ยวก็เฮ็ดปอยเฮ็ดลำในไต้ตื่นพร้อมกันดี อันในนะเป็นเต้ห้าอ่ำใจเต้ห้าในพี่น้องเขาเลยฮู้หันอยู่โตทบอยู่จังนั้นนั้นค่ะเนาะก้อยกาตาเตนะออกมาอุบอู้ลองการบ้านการเมืองเสกอลีการออกมาเฮ็ดตาไปเมืองเสกอลีเฮ็ดการซึกเสกอลีอันกล ไต้เฮาอ่ำปอพร้อมโฮมกันในก็เลยหันไว้เต้ๆนะจ้อมหนังการข้าวย่ำในในการคัดสาร การเนกลางใจจ้อมหนังเคอมานเปิ้นในในวันมื้อแนวขาเตียวมาแตกหนึ่งไต้เฮานะเพราะว่าออกเมื่อแลนะเตว่าคือค่ะนะเอาตั้งโกอ่อนโหโกมานเขายื้อตายว่ะนะเฮาโกมานว่ะนะโก เฮาก็ว่าเฮาอ่ำมีกองว่ะนะเฮาโกเปิ้นในคณะนะ เอาลองเจอในเสแลเป็นลองโกนะแจกเพปันกันกลุ่มโกแลลืมว่นหันว่า เฮาลาดเสแลเป็นก้อเหลียวนะยังปอปัน อ่าขว้างไหลว่ะสังเจว่ามองก็ซ้ำอ่ำเป็นเช่นนั้นคณะอ่าไลกาไลโกเสียเย้าตีโตเจ้าเก่าซ้ำไลอ่อนเปิ้นโกจอมว่าอันในก็มีไว้อยู่ตั้งลงตั้งน้ำในค่ะพี่น้องค่ะก้อยหน่าปอเอาน่ะลองหมอกับส้นตุ่มเปิ้นเหมือนมันในจึงว่าว่า วันหนึ่งพอเฮาเฮ็ดไหลนะเป็นไหล เอ็นแห้งเฮาก็ตีใหญ่ขึ้นมาเต้ๆ ใจห้าอ่ำใจในคณะก้อยหน่าปออ่ำบ้วนหันถึงอ่ากลุ่มก้อยหันลองโตเจ้าเก่าอันเดียวก้อยว่ะ นะย้อนสั่งแลลูกอ่อนไตกอลีนะกำนำโก ปอว่าไหนวะหนึ่งอูเมเป็นผู้อ่อนโหจันจุงให้โกวะล็อกลายนะการวานเมืองเสกอลีนะการเงินเคอนะเสกอลีนะผู้ลองตั้งโกเอาตั้งโกขึ้นใหญ่ นะตรงวง เจ้าไหนว่ามันมีไว้อยู่ตั้งหลงตั้งนำในเมืองไตเย้าก็ไตในโตพี่น้องไตเฮามีไว้เต้ๆนะไผก็หันไว้อยู่จังนั้นค่ะเนาะ อันเฮาคาได้ย้อนลาดมาเนี่ยป้อสั่งเจ้าว่าใครเลยบานใครเลยเมืองว่านะมันเจอคือมานเปิ้นนะย้ำในเขาออกมานี่กลางใจคัดสารสารคัดตั้มมาต่อเขานั่นในคณะไตเฮาป้อว่ามาลาดลองเก็บซึกไหนวะอย่าว่าเกาใครเฮ็ดซึกล่าวะเกาเตนะปลายก็ตั้งไหลนะอันในหาตังปลายไว้อยู่เย้าวะ ก้อยกาซึกว่ามังเจอก็เป็นกว่าเย้าในซ้ำขึ้นอำไรกะตึกตับมาต่อนะเอามาตึกไตหนังกันอันในก็ดีเป็นจังนั้นในคณะลาดลองสนโตทบ นะไตเฮาในว่านะกว่าส้นตุ้มตีไหลเสกอหลีกะฮอตีไหลเสกอหลีนะปอเฮากะหะกะลาดลองการส้นตุ้มเขาได้ลาดว่าหือเขาฮู้เย้าเขาป่องเย้านะเขาเป็นนะป่องว่าหือคะเขาเป็นเขาควายห้าว่าก้อยกาซ้ำอำใจหนังก้อนในมานะนั่นเจอลาดออกซบมีผู้ซนคอนตุมนะก้อยกาย้อนว่าเขาเตเฮ็ดไหนวะนั่นเต้ว่าอ่ำมีพรดีเซตาว่าเกาเตเฮ็ดมาสอนโหนับไตเฮาว่ะนะนับไหลมีอยู่สาวสามแสนนั่นว่ะปอมาหนึ่งอันตั้งซึกมันมีไว้อยู่ย่ำมาเร็วว่ะมีอยู่สี่แสนนังในแลว่ะเฮาปอเหลือเขาหกปุ่นจำจำเย้าก่อนคะว่ะอันในปอลาดนะลองซึกมานว่ะสี่แสนนั่นว่ะเป็นโหนับก้นซึกเขาตั้งเซงว่ะก้อยกูสีตาเจอนะอันขึ้นมาเมืองไต้แหล่ว่ะมหาตีตายในเมืองไต้ในว่ะเฮ็ดหือก็มันอ่ำคำไหลหาห้าหมื่นก็ขาก้อยว่ะในเมืองไต้ปัดปื้นในว่ะนะอ่ำมีก่อนค่าห้าหมื่นนะพอมาตัวเต้ๆว่าตับใหญ่ตับหลงนะโยหันเจเป็นฝูงเป็นฝูงนะเหมือนตัวมีหนำไว้ว่าตัวเสตาปอสอนตัวไรในเตมีหมอกสองปากก็นะในเว้งกำพองนะเตมีเหลือเสสองปากปลายปลายเย้าจ่องเป็นไรว่ะอันนี้ก็เป็นลองไปว่นหันถึงในคณะกำน้ำอันเขาเตไว้นะเอ็นแห้งน้ำอีกหนึ่งนั่นว่ะเตเป็นเว้งจังหนังหมู่อ่าตีเว้งใหญ่ห้าจอมหนังลาเซลห้านะยอก็ตองจีห้าหรือเสนั่นก็ดีเป็นเก้งตุงห้านะอ่าเขาจะในเขาได้ไหวอาเยใหญ่ว่ะมาตัวซึกไตเฮาว่ะก็มีน้ำไหวอยู่ว่ะนะเพราะว่าไตเฮาอ่ำเอาลองโกน้ำนาเพราะว่าหนังไหนเต้ว่ะพอเฮาพร้อมกันไหลนะพร้อมกันเป็นเอ็นแห้งเฮาก็เตขึ้นใหญ่นะเจ้าคือมานนะลุนนะเจถึงแสดกาปันใหม่นะเหมือนจังหนังนะเมืองโฮมตุ้มอันเฮาหันอยู่ย่ำ